ค่ะชีวิตดีขึ้นง่ายขึ้นใช้ชีวิตราบเรียบขึ้นเบากายเบาใจมีสติมากขึ้น
ตอนนั้นตอนนั้นมันติดคดีอะไรตอนนั้นติดคดีอะไร
คดีลูกเจ้าค่ะ
เด็กใช่ไหม
เจ้าค่ะแล้วก็ ลูกที่เสียไปเจ้าค่ะ
อ๋อเสียไป
เจ้าค่ะก็ดีขึ้นเจ้าค่ะ
ทุกอย่างถือโอเค
เจ้าค่ะ
อ่าอ่า
ถึงจะติดบ้างแต่ก็ทำให้เราได้พิจารณามากขึ้นเข้าใจมากขึ้นเจ้าค่ะ
จริงๆเนี่ยเธอรู้เปล่า ถ้าเมื่อพวกเธอตายไปนะ ถ้าเธอขึ้นไปบนสวรรค์เธอจะรู้เลยว่าที่เธอมาปฏิบัตินี่นะเป็นทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่มาก เป็นอะไรที่แบบว่าแบบโอ้โห ทำไมมันได้เยอะขนาดนี้แต่ต้องตายไปก่อนนะ
เจ้าค่ะ
แล้วใช่ป่ะ
ตายเจ้าค่ะ
นะ เพราะขนาดคนถือศีลครึ่งวันขึ้นไปตายไปนี่นะ มันยังไม่มีมันยังมีวิมานอยู่บนสวรรค์เลย แล้วเราทั้งถือศีลด้วยทั้งปฏิบัติธรรมด้วย ทั้งเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจด้วยโอ้มันเป็นเรื่องใหญ่มาก
เจ้าค่ะ
ใหญ่ที่สุดเลยไม่มีอะไรจะใหญ่กว่านี้แล้วสร้าง
ก็
สร้างวิหารยังไม่ใหญ่กว่านี้เลย
ขอโอกาสนะคะอ่าก็ได้เห็นอ่า
เอาเอาให้มันถือดิ
อานุภาพของกรรมฐานเจ้าค่ะลูกไม่เคยกรรมฐานที่ไหนลูกก็มาที่นี่ครั้งแรกแล้วแบบได้เห็นอานุภาพของกรรมฐานเจ้าค่ะ
เธอเหรอ
เจ้าค่ะ
แล้วเธอไปหลบอยู่ที่ไหนมาถึงไม่รู้กรรมฐาน
ก็หลบอยู่กับการใช้ชีวิตอยู่เจ้าค่ะ
เธอไปแอบที่ไหนมา เหรอ
เจ้าค่ะแต่การการใช้ชีวิตของลูกคือลูกก็ได้ฟังธรรมะจาก YouTube จากสื่อแล้วก็การบวชจิตเจ้าค่ะซึ่งมันยุ่งยากมากก็ เราไม่มีเวลาไปปฏิบัติเราก็บวชจิตแต่ไม่รู้ว่าบวชยังไงก็ไปสเปะสปะของตัวเองเจ้าค่ะก็ น่าน่าจะถึงเวลาก็ได้มาณจุดนี้เจ้าค่ะ
เราได้คำตอบไหมยัง
ได้แล้วเจ้าค่ะลูกเอ่อลูกได้ที่นี่เยอะมากได้คุณค่าจากที่นี่เยอะมากแล้วเจ้าค่ะแล้วก็ได้เห็นคำตอบวันสุดท้ายที่ลูกได้ปฏิบัติอ่ะมันจะขึ้นมาขึ้นมาเป็นภาษาที่เราไม่รู้การปฏิฆะอย่างเงี้ยเรารู้รู้ความหมายแต่เราแปลไม่ออก
เหรอ
อ่าเราก็จะได้รู้หลวงพ่อก็จะเทศทุกวันลูกก็จะได้รู้ทุกวันหลวงบางวันหลวงพ่อก็จะปูธรรมะให้ลูกไปก่อนเสร็จแล้วลูกก็ปฏิบัติตามบางวันหลวงพ่อก็มาเติมเต็มอย่างเงี้ยเจ้าค่ะเหมือนมัน
เหรอ
มันดีมากเลยเจ้าค่ะแล้วก็วันสุดท้ายก็ได้รู้ว่า
สาธุ
ทุกอย่างมันจบที่ใจ จบที่ตัวเราแล้วอ๋อแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อมันจบตรงนี้เหรอ
เออ เออเออเออ
เราเราก็ได้อุทานในสมาธิเจ้าค่ะหลวงพ่อก็จะสั่นระฆังติ้งติ้งติ้งทุกวันเลยที่ได้เจ้าค่ะพูดกับใครก็ไม่ได้เขาไม่รู้เรื่อง
สาธุ
เหมือนเราจะอวดเอ๊ะหรือเราบ้าอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
ไม่หรอก
ก็เลยมีนางนี้เข้ามาพอดีเจ้าค่ะก็เลยได้ได้ช่วยแก้ไขให้ลูกได้
สาธุ
เจ้าค่ะ
ธรรมะมันก็เป็นเรื่องรู้ได้เฉพาะตน บางสิ่งบางอย่างเราก็ ไปหาใครมารู้เหมือนเราไม่ได้หรอกบางสิ่งบางอย่าง เขาก็ไม่เข้าใจอย่างที่เราเข้าใจหรอกเพราะนั้น
เจ้าค่ะ
เมื่อเราสบายใจเมื่อเราเดินถูกทางแล้ว เราก็ไม่ต้องไปกังวลใจกับเรื่องอะไรก็ทำเราไป
เจ้าค่ะ
ที่เราทำนี่ก็คือสิ่งที่พระเขาทำกันพระพุทธเจ้าก็ทำกันเจริญวิปัสสนากรรมฐานนั่นแหละ เบากายเบาใจหรือเปล่าล่ะ
เบากายเบาใจเจ้าค่ะเวลามีปัญญาหรือว่ามีปัญหาอะไรทุกสภาวะที่เกิดในระหว่างที่เราปฏิบัติเนี่ยเจ้าค่ะหลวงพ่อมันเป็นอะไรที่แยบยลมาก เราเราพลิกสถานการณ์ได้แบบ แยบยลเจ้าค่ะแล้วมีความสุข
เธอรู้เปล่าว่าคนที่ เขาไม่มีพลังจิตนะ เขาจะเจอเขาจะเจออารมณ์ที่มากระทบ แต่ขณะที่เขาไม่มีพลังจิตนี่นะ เขาจะใช้วิธีการแก้ไขสิ่งที่มากระทบ ด้วยการตัดสินใจที่ ผิดพลาดและขาดสติ ผิดพลาดและขาดสตินำมาซึ่งความเดือดร้อนเสียหายและปัญหาวุ่นวาย คนในโลกใบนี้ที่ไม่มีพลังจิตนะ เวลามีอะไรมากระทบปั๊บนี่นะเขาก็เทือนมากเลย แล้วเขาตัดสินใจในทางที่ผิดทั้งกายวาจาใจ แล้วเขาต้องแก้ไขปัญหามากมายเลย แต่ถ้าเราปฏิบัติธรรมนะ มันจะมีอะไรไม่รู้เข้ามาแทรก รู้เราถูกกระทบใช่ไหมปกติเราก็จะเราก็จะตอบสนองไปเลยใช่ไหม แต่สติมันจะขึ้นมาก่อนและมันก็จะนำปัญญามาให้เราว่าพูดอย่างนี้เด้ อย่าไปพูดอย่างนั้นเลย
เจ้าค่ะ
เราก็เอาใช่ป่ะเมื่อก่อนมาก็ ด่าไปเลยใช่ไหมสวนก่อนเลยใช่ไหมตายเป็นตาย อยู่นี้มันแบบว่าขึ้นมาปุ๊บ ไม่จำเป็นต้องพูดแบบนี้หรอกพูดแบบนี้ก็ได้แล้วได้ผลดีกว่าด้วย
เจ้าค่ะ
นั่นก็คือสติและปัญญามันนำมาซึ่ง พลังจิตนำมาซึ่งการตัดสินใจที่ถูกต้องคนที่ปฏิบัติธรรมนะจะไม่ค่อยมีปัญหาชีวิตหรอก คนที่มีปัญหาชีวิตนะส่วนใหญ่สเปะสปะแล้วก็ตัดสินใจพลาดหมด แล้วก็ต้องมาแก้ไข ทั้งนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นจำไว้เลยนะ สวรรค์ก็ไปทางนี้ นิพพานก็ไปทางนี้แหละ แล้วอย่าทิ้ง เข้าใจอ่ะ
แต่ปฏิบัติธรรมแต่ถ้ามีคดีเนี่ยเจ๊งหมดเหมือนกันนะเจ้าคะ
ปฏิบัติธรรมได้เลยนะ
ถ้าสมมุติคนที่ปฏิบัติธรรมอยู่ปฏิบัติมาตลอดแต่เป็นประเภทที่มีคดีความเหมือนอย่างที่ก่อนหน้าใช่ไหมเจ้าคะรับรองยังไงไปไม่รอดแต่ลูกมั่นใจมากเจ้าค่ะหลวงพ่อว่าที่มาแก้ที่นี่แล้วเนี่ย มันบอกไม่ถูกเจ้าค่ะจน มันสุขแบบไม่รู้จะสุขยังไงแล้วมันโล่งเบาสบายมากเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ใช่เดี๋ยวเพราะว่าแท้ที่จริงเนี่ย ความคิดของมนุษย์น่ะหลอกมนุษย์เอง ให้วิตกกังวลให้กลัวให้ลนลานมันจะทำร้ายเราได้นะกิเลสก็มีสองอย่างทำให้เรากลัวกับทำให้เราอยาก
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เคยปฏิบัติเราก็จะหวั่นไหวไปตามอารมณ์ที่มากระทบ แต่ถ้าเราปฏิบัติปั๊บเราก็จะมีใจที่อยู่กับความเป็นกลาง เราก็ไม่
เมื่อก่อนมันกลางมันก็เราก็ปฏิบัติตามด้วยเหตุและผลที่ครูบาอาจารย์สอนมาใช่ไหมเจ้าค่ะ
ไม่มีปัญหาอะไรหรอกอะไรเกิดขึ้นก็ค่อยๆแก้ไป
แต่มันติดตรงนี้เลยคดีเนี่ยแหละเจ้าค่ะหลวงพ่อของลูกนะ
อย่าไปวิ
มันติดอยู่เจ้ากรรมนายเวรหลวงพ่อแต่ตอนนี้มันหายแล้วครับ
ใช่เจ้าค่ะ มัน
ก็แน่นอนเขาก็ต้องมาเขาก็พูดง่ายเขาก็ลงมา มามาสุมในใจเธอให้เธอตัดสินใจผิด เพราะดวงวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรก็ไม่ได้เป็นดวงวิญญาณที่มีความรู้ ไม่ได้เป็นดวงวิญญาณที่มีคุณธรรมไม่ได้เป็นดวงวิญญาณที่แบบว่าเข้าใจธรรมะ เขาเป็นดวงวิญญาณที่ยังโกรธยังแค้นอยู่ เมื่อไปผสมลงกับเราเราก็ปั่นป่วนเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ได้บุญไปแล้ว เขาก็เปลี่ยนสถานะจิตใจไปแล้วเขาก็เปลี่ยนเป็นคนร่มเย็นอย่าคิดว่า พวกเธอได้ฟังธรรมอย่างเดียวนะ
เทวดา
ไอ้เจ้ากรรมนายเวรดวงวิญญาณทั้งหลายเขาได้ฟังมากกว่าพวกเธออีก เขาเหมือนคนนี่แหละ
เจ้าค่ะ
เมื่อก่อนเขาก็ไม่รู้เขาก็ไม่ได้ฟัง พอเขาได้ฟังปั๊บเขาถึงผ่อนพวกเธอไงเอออย่าไปตีมันเลย อย่าไปทำมันเลย อย่าไปเบียดเบียนมันเลยสงสารมันเถอะเราก็ผิดเหมือนกันแล้วต่างคนก็ต่างมีจิตใจที่เรียกว่าเห็นใจซึ่งกันและกันไง คนที่มาปฏิบัติก็จึงกลายเป็นคนที่ ถูกกรรมเนี่ยเล่นงานเนี่ยน้อยลงน้อยลงจนกระทั่งบางทีก็สบายตัวตั้งแต่สองสามวันแรกเลย
อืม
บางคนมันเดินไม่ได้เลยใช่ไหม
เจ้าค่ะหลวงพ่อ
เจ้าค่ะ
จะตายแล้วเพราะปฏิบัติสามวันเอ้าทำไมมันหายอ่ะ วิญญาณนั่นน่ะเขาเขาเขามีเมตตาเขาฟังธรรม เขาก็ไม่อยากสร้างกรรมไง
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เขาก็บอกว่าเออเออ
ต้อง ต้องขอบคุณเขา เวลาลูกปฏิบัติเนี่ย เมื่อเวลาจิตบางอย่างมันบอกขึ้นมาเนี่ย เราขอบคุณเขาที่ ที่
เขาพาเรามา
วิญญาณใช่เจ้าค่ะ
เธอต้องไปไหว้เขาเลยนี่แหละ
ขอบคุณเขาอย่างมากเลย เจ้าค่ะขอบคุณบ่อยๆ
ลูกก็ ก็ขอบคุณเจ้าค่ะหลวงพ่อแต่ของลูกอ่ะลูกมากราบเรียนถามหลวงพ่อวันนั้นคือมันมันไม่ไหวจริงๆเจ้าค่ะเหมือนอักเสบแต่หลวงพ่อบอกว่าเขาสนุกเขาวิ่งเล่นอยู่แล้วทำไมถึงเขาสนุกแล้ววิ่งเล่นอยู่เหมือนคือเขาบอกเขาไม่โกรธเขาไม่แค้น แล้วมาหามากราบหลวงพ่อหลวงพ่อบอกเขาวิ่งเล่นอยู่เขาสนุกอยู่ที่หลังเราอะเจ้าค่ะ
เขาไม่ได้โกรธแค้นนี่
อ๋อแต่เขาสนุก แต่เรา
เพราะก็ถือว่าอันนี้เป็นสนามเด็กเล่นน่ะเขาก็วิ่งไป
อ๋อ
เขาไม่ได้โกรธแค้นเรานี่
อืม อืม
เหมือนกับเพื่อนเราก็ไม่ได้ พูดง่ายบางทีบางทีเขาเรียกอะไรเขามีทุกข์หรืออะไรเขาไม่ได้โกรธเราหรอกแต่เขาก็มาอยู่กับเราขึ้นเขาก็ทำให้เราทุกข์ไปด้วย
อ๋อแต่แต่เขาสนุกของเขา
อ้าวเด็กมันจะไปรู้เรื่องอะไรมันก็กระทืบมันก็กระทืบกระดานไปเรื่อยใช่ไหมไอเราก็หนวกหูใช่ไหมเขาบอกไม่ได้คิดอะไรไม่โกรธเลยไม่ได้ไม่ได้ประชดอะไรเลยแต่ชอบเล่นน่ะมันก็ทำไงได้ แต่ว่าพอเขาโตขึ้นเขาดีขึ้นเขาก็ไปเขาก็ไม่ยุ่งอะไรกับเรา
หลวงพ่อเจ้าค่ะแต่ว่าอยากแชร์เนาะลูกมาอยู่ที่เนี่ยสามงวดลูกได้ทั้งสามงวดนะเจ้าค่ะแต่ลูกไม่ได้ซื้อ ลูกนั่งสมาธิแล้วก็
เธอไม่ได้สื่อเหรอ
สื่อเรียบร้อยทำแล้วเจ้าค่ะนั่งสมาธิอยู่ก็มี มีคนแก่เอาของมาให้บอกว่าเลือกของที่ดีที่สุดให้ลูกสามอย่างแล้วเขาก็ตักให้เขาบอกเอาของที่ดีที่สุดให้เลยสามอย่างแล้วลูกก็รับมาในสมาธิตอนนั่งสมาธิ แล้วลูกก็บอกว่าสาธุเจ้าค่ะแล้วมันก็ออกด้วยสามงวดที่ลูกมาได้ที่เนี้ย
จะมาให้หวยอีกแล้วเว้ย
มันผ่านมาแล้วเจ้าค่ะหลวงพ่อสามงวดที่ลูกได้ที่อยู่ที่นี่
เธอเข้าใจไหมว่าพวกเธอไม่ได้มีไม่ได้เป็นคนที่มีแต่กรรมพวกเธอก็มีบุญด้วยไม่ได้มีแต่บาป แต่ว่ามนุษย์เนี่ยมันมีทั้งบุญและบาป ยามที่ยามที่วิบากกรรมมันส่งผลเนี่ยมันก็ไปบังบุญเราไว้ พอบังบุญเราไว้อะไรมันก็ไม่ขึ้นไม่ขึ้นแต่ถ้าเราเคลียร์ปั๊บมันก็ไม่มีอะไรขวางบุญเก่าเราก็จะไหลกลับเข้ามา มนุษย์แต่ไม่มีใครบาปร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก มันมีบุญกันเยอะแยะ
เมื่อวานก่อนที่จะมาที่นี่เจ้าค่ะหลวงพ่อไปทำขนมเนาะไปช่วยกันทำขนม ตอนกลางคืนฝันว่าไปสู้กันกับผู้หญิงแล้วเป็นชุดขาวนะเจ้าค่ะทั้งผู้หญิงผู้ชาย ลูกก็แบบเหมือนกำลังภายในเจ้าค่ะแต่ลูกรอจังหวะเนาะตั้งสติก่อนแล้วก็เหมือนเหมือนส่งพลังกันอย่างเงี้ยเจ้าค่ะจนครบสามคนแล้วผู้หญิงคนสุดท้าย เขาแพ้ลูก หัวหน้ามารมาเจ้าค่ะในฝันคือหัวหน้ามารแต่ใส่ชุดขาวนะเจ้าค่ะเขาบอก เรายอมแพ้แล้วเราซีโรราบแล้วแล้วเขาก็นั่งคุกเข่าแบบนี้เจ้าค่ะพ่อ เขานั่งคุกเข่าแบบนี้เลยจนลูกน้องบอกว่าเอ้าทำไมถึงยอมล่ะเขาบอกแล้วเขาก็ก้มอย่างนี้เลยนะเจ้าค่ะเขาบอกเขายอมซีโรราบแล้ว เมื่อวานเนี้ยเจ้าค่ะตอนที่ไปทำขนมกัน
ก็ถ้าเรายืนหยัดนะพลังบุญมันก็จะ มันก็จะเป็นพลังงานที่ทำให้สิ่งอัปมงคลเนี่ยมันก็ทรมานมันก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่ พูดง่ายขึ้นความถี่ที่สูงเพราะบุญที่เยอะ
เจ้าค่ะ
มันก็จะไปทำให้คนแล้วว่าพลังที่มันขึ้นความถี่ที่ต่ำเนี่ย มันไม่อยากจะต้านเนี่ยมันต้องตามถ้ามันตามเนี่ยมันจะไม่เจ็บไม่ทรมาน
อืม
แต่ถ้ามันต้านเนี่ยผีอ่ะที่มันเข้าอยู่ในตัวคนอ่ะ ถ้าหลวงพ่อให้บุญมันนะ ถ้ามันตามนะ มันก็หายเจ็บหายปวด แล้วมันก็มันก็จะดีขึ้นด้วยแต่ถ้ามันต้านมันคิดสู้ปั๊บนี่นะ มันก็บุบมันก็สลาย
อืมเพราะว่าลูกกลับไปลูกก็สวดมนต์นั่งสมาธิตลอดเจ้าค่ะแล้วก็แผ่เมตตาให้เขา
ใช่มันเป็นพลังงานใหญ่คือจะไหมว่า วิญญาณเนี่ย ถ้าแบบว่าที่มันเข้ามาในตัวคนเนี่ย ถ้ามันฮือฮาฮือฮาแล้วก็ให้บุญมันไป ถ้ามันบอกว่ามันยอมรับมันก็จะได้ดีขึ้น
เจ้าค่ะ
แต่ถ้ามันแบบมันแบบว่า
อ
มัน
ื
มันไม่ยอมมันจะสู้
ม อืม
มันจะพังทลายเลย
อืม
มันมันมันไม่ไปทิศทางเดียวกันมันทวนมันก็ถูกชนพอถูกชนปั๊บมันก็แตกสลายไงวิญญาณก็จะเจ็บปวดด้วย
อืมหลวงพ่อเดี๋ยวอีกนิดนึงเจ้าค่ะหลวงพ่อเจ้าค่ะตอนหลังจากที่กลับไปจากที่นี่แล้วปกติลูกไม่ได้สวดมนต์แปลแต่วันโกนกับวันพระเนี่ยเมื่อวันพระลูกสวดแปล มันสวดมนต์ก็ร้องเหมือนคนร้องไห้เลยเจ้าค่ะหลวงพ่อจนรำคาญว่าเมื่อไหร่มันจะหยุดร้องก็งงกับชีวิตเหมือนกัน กับตอนแผ่เมตตา
คือบางอย่างมันก็เป็นการซาบซึ้งในพระธรรม เข้าใจป่ะสวดมนต์แปลมันก็จะมีสรรเสริญพระพุทธเจ้าคุณงามความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมอะไรต่างๆพระ
เราอะซาบซึ้งเจ้าค่ะแต่เราก็งงเจ้าค่ะว่าทำไมถึง
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บางทีก็เป็นตัวเราบางทีก็อวิญญาณที่เขามาอาศัยตัวเราก็จะ
ยังมีอีกเหรอเจ้าคะ
เทวดาก็มาร่วมไง
อ๋อโอเคเจ้าค่ะ
คือเข้าใจแบบบางคนมันก็สวดไปเนี่ยเสียงมันก็เปลี่ยนไปเดี๋ยวก็เป็น ยายแก่เดี๋ยวก็เป็นตาเดี๋ยวก็เป็นทวดเดี๋ยวก็เป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นเด็ก วิญญาณเขาก็มาร่วมทำบุญไงเขาไม่ได้เป็นคนเลวไง เขาก็ถือว่าในเมื่อเรากำลังทำ ทำกุศลทำบุญเขาก็ขอมาเพราะเขาไม่มีกายหยาบไงเขาก็มาอาศัยเราเพื่อที่จะเพื่อจะได้แสดงอาการออกมากายวาจาใจ
เจ้าค่ะ ได้เจ้า
เขาก็จะได้บุญตามนี้ไง
เจ้าค่ะ
นั่นแหละ
สาธุเจ้าค่ะ
ตามนี้
เจ้าค่ะ
สาธุ
ที่เขาให้สามอย่างก็ขอให้ได้ครบหมดนะเจ้าค่ะ
ขออะไรนะ
ไม่ก็ที่เทวดาเอาของมาให้สามอย่าง
ก็เข้าใจไหมว่าพอเราผ่านอุปสรรคไป เราเป็นนักปฏิบัติบรรดาเทพเทวดาทั้งหลายเขาก็จะมาบูชาคนปฏิบัติ
สาธุเจ้าค่ะ
อ่ะ เพราะเราบำเพ็ญเหมือนกันเหมือนกับสาวกพระพุทธเจ้า แล้วก็มีพลังงานด้วยความบริสุทธิ์ใจของพวกเราเนี่ยทำให้เขาก็ได้รับคืนด้วยเขาก็มาเหมือนกับมาขอ มาขออวยพรมาขอแบ่งส่วนบุญมาขอ เอ่อร่วมบุญต่างๆนี่ พวกพวกที่เป็นพระอริยะมันก็เป็นคนอย่างเรามาทั้งนั้นแหละไม่ได้เป็นคนดี แบบว่าคนพิเศษมาถึงไหนก็เป็นชาวบ้าน แต่พอเปลี่ยนปิดเปลี่ยนใจปั๊บ ก็ยึดแต่ธรรมเป็นที่ตั้งใช่ไหม
เจ้าค่ะ
วันนี้ก็บำเพ็ญเนี่ยก็ขัดเกลาอย่างเดียว ก็แบบว่ามีความเพียรไงพลังจิตนี่มันจะเปลี่ยนไปเองนะโดยอัตโนมัติ อาจจะดู ผิวหนังแบบปกติ ก็ดูไปแต่ถ้าเป็นพวกวิญญาณเขาไม่ได้ดูผิวหนังเขาดูพลังข้างใน เขาจะดูแสงเขาจะดูแบบว่ามันมันมีพลังงานมากเขาก็จะวัดกันที่แสงพลังงานนั่นแหละ เขาก็จะไหว้กันได้ไงเขาก็ไหว้กันเพราะว่าคนที่แสงเยอะกว่า
ก็เจ้าค่ะหลวงพ่อขอโอกาสสุดท้ายแล้วเจ้าค่ะอ่าลูก ลูกได้เห็นลูกเปิดพระอบเมื่อวันที่สิบสี่สงกรานต์ผ่านมาเจ้าค่ะปลงพระลงมาส่งน้ำ
ไอ้นี่แหละมาที่ใกล้
พระอบ พระอบที่
พระอบปกติของเขา
ของใคร
อยู่
เจ้าค่ะ
ที่บ้านเขา
ที่บ้านเจ้าค่ะ
ปกติไม่มี
ปกติจะเป็นพระอบเปล่าๆเจ้าค่ะลูกเปิดเมื่อวันที่สิบสี่มีพระธาตุเหมือน
ไม่มีพระธาตุ
โตประมาณเล็บเจ้าค่ะผิวขาว
อย่าไปสงสัยเลยเทวดาเขาก็หยิบจากที่นู่นมาใส่ที่นี่นี่แหละ เขาไปหยิบจากบ้านชาวบ้านที่มันไม่ เขาเรียกอะไรวะชาวบ้านที่มันไม่ไหว้อ่ะ เขาก็ไปเขาก็ไปเอาจากบ้านนั้นมาใส่บ้านนี้นี่แหละเขาทำได้หมดทุกอย่างแล้วเธอไป
นั่นก็
เธอไปอะไรวะที่ภูพานสกลเนี่ย มืดๆเนี่ยนะ เขา เขาก็ เขาก็โปรยมาเลยจากฟ้า แล้วมันตกตืดๆๆๆเงี้ย เขาก็เก็บกันเลยทั้งทั้งที่มันเป็นป่ามันไม่น่าจะมี ก็พวกเทวดาพวกพญานาคเขาก็ไปเอาทรัพย์สินสมบัติเขาก็มามาโปรยให้เงี้ย เพราะว่าถ้าคนที่เขาปฏิบัติจริงๆเนี่ยที่ที่นั่นก็เทวดาเขาเอาย้ายของได้ไง เขาย้ายได้อยู่แล้วเขาก็ไปหยิบจากบ้านนี้มาเนี่ยมาอยู่บ้านเธอ ถ้าเธอไม่ปฏิบัติเขาหยิบจากบ้านเธอไปบ้านอื่นอีก
เอาคืน
อ่ะ
โอ้เจ้า
ไม่ปฏิบัติเอาไว้ทำไมก็ไป
สาธุเจ้าค่ะหลวงพ่อ
เอา มันสมบัติ
สมบัติผัดกันชม
ผัดกันชม สำหรับคนมีบารมี
อ๋อ
ไม่ใช่ของเราที่ต้องอยู่ไม่ คุณจะคุณจะป้องกันยังไงเขาก็หยิบไปได้ ไม่มีทาง เพราะของมันเป็นของมงคลไงเข้าใจไหม
สาธุเจ้าค่ะก็
อ่าเธอทำความดีแสดงว่าเขาให้เธอได้เกิดความมั่นใจปิติไงว่าเออนี่ทำความดีแล้วมันจะเกิดขึ้นมา
ให้มั่นใจ เอาเอะอะนู่นนี่นั่นเจ้าค่ะลูกกับปฏิบัติแล้วอ่านเยอะฟังเยอะแล้วลูกลูกอ่ะลูกชายนั่งสมาธิดี ลูกก็เรียนรู้จากลูกชายแล้วก็มาบอกเขาว่าอาการของเขาเป็นแบบนี้แบบนี้แต่ตัวเองยังนั่งไม่เห็นแบบเขากับแบบลูก
ใครอ่าน
ลูกเจ้าค่ะ
อ่านเยอะก็ช้าเพราะมันสงสัยเยอะรู้มากแล้วก็
ก็นั่งอยู่เจ้าค่ะแต่ไม่เห็นลูกชายเห็นก่อน
นั่นแหละคนที่ไม่ได้อ่านนะแล้วนั่งปฏิบัติไปนะเขาจะเจอของแท้มันไม่มันไม่ได้เป็นสัญญา
คู่กันนะเจ้าค่ะหลวงพ่อแต่เราแต่แต่ยังไม่เห็น
ไม่คนอ่านส่วนใหญ่มันจะมีปัญหาพระเขาไม่ชอบสอนคนอ่านมากเพราะมันจะดื้อ
เอ้ยเขาเขาไม่
มันจะแบบว่าไม่ตรงไม่ไม่ใช่
เอะอะ
ไม่ ไม่ฉันเป็นมันจะบ้าคือเข้าใจไหมมันมีแต่แบบว่าเพราะความจำไงแล้วอ่านมามันจะมั่นใจไงมันก็จะปิดประตู เพราะนั้นถ้าคนปฏิบัติจริงๆนี่นะปฏิบัติไปก่อนแล้วเขามาตามอ่านไปทีละ step มันเอ้ยฉันทำมาให้มันตรงกับที่เขียนวะ มันจะแต่ว่าถ้าอ่านมาก่อนแล้วไปทำมันก็จะเหมือนกับว่าเข้าข้างตัวเองไง เฮ้ยสงสัยใช่เอ้ยสงสัยใช่ แล้วพอสงสัยปั๊บเนี่ยมันจะช้ามันจะไม่ใช่หรอก
เอะเจ้าค่ะ
อ๋อ เขาจะไหมผมมนุษย์ส่วนใหญ่มันก็เข้าข้างตัวเองนั่นแหละเฮ้ยใช่แล้วแน่นอนเลยนี่ แล้วใครเถียงใครพูดก็ไม่ได้ขัดขันขัดก็ไม่ได้นะโมโห อืมก็ พวกพวกปฏิบัตินี่มันเข้าข้างตัวเองนะใช่ป่ะ
มากเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้น ถ้าไม่อ่านเนี่ยแล้วปฏิบัติไปนี่นะโอ้มันจะได้อะไรที่ของแท้เยอะ และสุดท้ายมันก็จะตามมาเองด้วย ปริยัติมันก็จะตามมา ใช่ไหมตามปฏิบัติมาอันนี้จะของแท้ถ้าถ้าปริยัติ
ปริยัติปฏิบัติ
ก่อนแล้วไม่ปฏิบัติทีหลังนะ ช้า เพราะมันจะคนมีปัญญาเนี่ยสอนยาก เพราะว่ามันรู้มากไงใช่ใช่ไม่ตรงกับอาจารย์ฉันหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่ แล้วมัน มันก็จะมีแต่ ลังเลสงสัยไง ปฏิบัติไปแล้วมันเกิดขึ้นกับเราแล้ว แล้วมาอ่านเจอมันก็ไม่ต้องสงสัยใช่ไหมเพราะเราไม่ได้รู้มาก่อนนี่ไหมเออ ไม่เป็นไร
เจ้าค่ะ
ก็แล้วแต่แต่ก็เดินหน้าต่อไปเดี๋ยวทุกอย่างก็จะเคลียร์เองสาธุ
เจ้าค่ะเชื่อแล้วเจ้าค่ะ ขอน้ำมนต์กับ ขอ
ขอ
เอาละ
ขอน้ำมนต์
น้ำมนต์กับ
ยาหลวงพ่อหลวงพ่อเจ้าขา
ยาเจ้าค่ะหลวงพ่อ
แล้วแต่
หลวงพ่อเจ้าขาเฮียไพบูลย์ท่านเดี๋ยวท่านจะให้ลูกน้องคิดคำนวณถนนแล้วเดี๋ยวจะให้ลูกน้องมาดูอีกทีหนึ่งเจ้าค่ะเดี๋ยวเขาจะไปเอาทีมมาทำถนน
เรื่องอะไรถนนเหรอ
ถนนใช่เจ้าค่ะที่วันนั้นกลับ
อ่าสาธุ
กลับเรียนหลวงหลวงพ่อไปเจ้าค่ะ
เธอไปทำจังหวัดอะไรวะ
ไม่ก็จะมาทำถนนที่เนี่ยเจ้าค่ะ
ไม่บอกที่เธอบอกมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งใช่ป่ะ
เฮียเขาอยู่อยุธยาเจ้าค่ะ
อยุธยาใช่ไหม
ที่ลูกไปขอขอบารมีหลวงพ่อตั้งชื่อบริษัทให้นั่นแหละเจ้าค่ะ
กิจอะไรวะกิจรุ่งเรือง
นั่นแหละเจ้าค่ะ
เบอร์ก็บอก
work สิเจ้าค่ะหลวงพ่อเพราะว่างานเตรียมแล้ว
บอกบริษัท
ได้เดี๋ยวค่อยมา
อะไรนะ
เออเดี๋ยวเรามาเสริม
ใช่เจ้าค่ะหลวงพ่อเจ้าค่ะแต่กราบขอบพระคุณหลวงพ่อแล้วก็เทวดามากเจ้าค่ะที่ ที่ทำให้ ปฏิบัติปริยัติปฏิเวทของลูกครบที่นี่
ก็ดีเด้
เจ้าค่ะ
คือมันต้องครบอยู่แล้วไง
เจ้าค่ะ
เข้าใจป่ะคือไม่งั้น ไม่งั้นเราปฏิบัติแล้วเรามีคำถามแม่งไม่มีคำตอบก็คิดเองเองตายเลย ส่วนใหญ่ก็ ส่วนใหญ่ก็ งงอ่ะแล้วมันมันจะไปไหนต่อวะไปไงใช่เปล่ามันไม่มีใครตอบไงเยอะแยะนะเธอรู้เปล่าคนที่ปฏิบัติคนไทยนี่นะเข้าวัดเยอะมากแล้วปฏิบัติเยอะมาก แต่เธอว่าติดเยอะป่ะ
เยอะเจ้าค่ะ
ทั้งนั้น
เจ้าค่ะ
เธอมีคำถามแล้วมีใครตอบคำถามเธอได้อ่ะมันไม่มีใครตอบได้หรอก ไม่มีใครตอบได้นะเพราะว่า บางคน เขาก็ไม่มีเวลาตอบ บางคนเขาก็ไม่รู้ปัญหานี้บางคนเขาไม่มีวิธีอธิบายอีก
เจ้าค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยคนไทยน่าสงสาร
เจ้าค่ะ
ทั้งที่ว่า ทั้งที่ว่ามีจิตใจดีนะคนไทยมันโดยเบสพื้นฐานจิตใจมันดีอยู่แล้วไง
เจ้าค่ะ
แล้วมันก็ยังอ่อนเนี่ยมันยังไม่แบบ อีโก้เยอะคนไทยไม่เข้าใจว่าฝรั่งมันอีโก้เยอะนะเอ้ยมันอยู่จบฮาร์วาร์ดมาบอกว่ามันไม่
เจ้าค่ะ
จบมามันจะมาสอนอะไรเราวะอย่างนี้อย่างนี้เข้าใจว่าไอ้นี่มันคนไทยมันพร้อมที่อ่ะแล้วก็ คือ มันเป็นคุณสมบัติของคนไทยที่จะบรรลุธรรม
เจ้าค่ะ
เพราะมันมีความอ่อนน้อมนะ
เจ้าค่ะ
แต่ฝรั่งมันไม่มานั่งไหว้อย่างนี้หรอกไม่ มันก็มึงเป็นใคร ความรู้แค่ไหน กูคิดจรวดได้มึงคิดได้ป่ะ
เจ้าค่ะ
มัน มันก็แอกของมันเนี่ยแล้วไปเห็นประเทศเราด้วยประเทศแบบด้อยพัฒนา
เจ้าค่ะ
เข้าใจว่าพวกนี้มันเลยปิดไงคนไทยนี่แหละปฏิบัติแล้วต้องหาคนตอบคำถามให้เราให้ได้
เจ้า
และยังต้องต่ออารมณ์กรรมฐานให้เราด้วยนะ เพราะมันไม่ใช่เดินไปแค่นี้แล้วก็ มันอย่างนี้ถนนน่ะ มันมีหลายสะพานแล้วกัน แล้วคนที่เป็นครูบาอาจารย์เนี่ยเขาจะต้องรู้ว่า ผ่านสะพานนี้ไปแล้วจะต้องรู้ว่าสะพานข้างหน้าเป็นอะไรอีก ก็ต้องบอกว่าระวังให้ดีสะพานข้างหน้าเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เราจะได้รู้อ๋อ ไม่งั้นล่ะผ่านสะพานนี้แล้วสบายแล้วมันจะไม่สบายเพราะมันจะมีอีกหลายสะพาน
อืมเจ้าค่ะ
แล้วบอกสะพานล่วงหน้าก่อนก็ไม่ได้เพราะอะไร
เจ้าค่ะ
พอบอกไปก่อนปั๊บ
ยังไม่เห็นอะไร
เมื่อเราไปสอน ไอ้ไอ้วิชาหมอให้กับเด็กเด็กประถมอ่ะ แล้วเด็กมันจะเข้าใจปะ
ไม่เข้าใจเจ้า
มันต้อง ค่อยๆขั้นตอนแล้วครูเขาจะต้องแบบว่าดูพฤติกรรมของนักเรียนด้วย อ่าคนนี้พอไปได้แล้วอ่าคนนี้ควรจะเติมอะไรควรจะแต่งอะไรควรจะเพิ่มอะไรควรจะระวัดระวังอะไร นั่นแหละ
งั้นเดี๋ยวลูก ไปทำวางทางโลกให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาปฏิบัติเพื่อที่จะต่อสะพานถนนใหม่นะเจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ
สาธุสาธุสาธุ
กล่าวขอบพระคุณหลวงพ่อมากเจ้าค่ะสาธุ
ไปได้ สาธุ